สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับสาวอิ๋วคนตัวกลม Channel อีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้าลมพัดแฮงแฮงแฮงคักแฮงแน่เลยจ้ะ เข้าสู่บรรยากาศหน้าหนาวแล้วจ้ะพี่น้อง มื้อนี้สาวอิ๋วก็เลยพามาเพิ่มไขมันเพื่อต้อนรับหน้าหนาวจ้ะนั่นก็คือ ข้าวขาหมูจ้ะพี่น้องขาหมูเน้นๆจานใหญ่ๆเลยจ้ะ พร้อมแซ่บเลยเบิ่งจ้ะเน้นๆหนังเลยจ้ะเบิ่งมีแต่หนัง เปื่อยๆ แล้วก็มีไข่หนึ่งฟองอีกสาวอิ๋วพามาสองสี มาจ้ะแซ่บๆนำกันเลยบ่มีผักจ้ะพี่น้องเน้นเนื้อล้วนๆเน้นๆไขมันเลยจ้ะ นี่ แล้วก็มีน้ำจิ้ม สาวอิ๋วเฮ็ดเองด้วยจ้ะน้ำจิ้มนี่มันจะเปรี้ยวๆเค็มๆแหน่จักหน่อย มาแซ่บๆนำกันเลย นี่ แซ่บจ้ะ ตัดเลี่ยนขาหมูได้เป็นอย่างดีเลย เข้ากันคัก หนังเน้นๆเลยจ้ะพี่น้อง มีการเดียวจ้ะพี่น้อง ช่วงนี้ ตากข้าวนะ ถึงแม้ว่าจะลมคักลมแหน่แต่ว่าก็แดดออก ลมคักเลยจ้ะ ใส่ได้หลายด้วยจ้ะพี่น้อง ข้าวนี่คือสิบ่เบิดดอกจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสาวอิ๋วให้ลูกน้องที่มานอนถ่าอยู่ข้างหลังจ้ะ คำสุดท้ายแล้วจ้ะ ลืมไข่จ้ะพี่น้อง ลูกน้องมานอนถ่าข้างหลังอยู่สองโต๊ะเลยจ้ะพี่น้อง คือสิหิวข้าวแล้วล่ะสาวอิ๋วบ่ทันได้เอาข้าวให้กิน สาวอิ๋วอิ่มเลยจ้ะพี่น้อง โอ้โหจานบักใหญ่หนึ่งเกือบเบิด เดี๋ยวข้าวเหลือนี่สิเอาไปให้ลูกน้องทางหลังแล้วจ้ะนอนถ่าแล้ว คันพี่น้องมาคลิปนี้ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวอิ๋วนำแน่เด้อจ้ะ อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อจ้ะสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ ไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องว่าสาวอิ๋วสิพามากินหยังแซ่บๆนำกันอีกสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า